ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านหรือจะอีอยู่ในรายการเติ้ลทีสแน วันนี้เราอยู่กับใครครับโอ้
นี่อยู่กับผมว่านาเตอร์เกมเมอร์ไทย
ย
Channel
วันนี้เราได้เกมแล้วครับคุณนะ
วันนี้เราเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับผมเราจะมาดวลกับไอเติ้ลนะครับผม
เปลี่ยนด้วย
ไปครับ
นะครับ
พอแล้วเร็ว เร็ว
นี่ครับจะเลือกใบนี้ครับ
โคตรเจ็บเลยท็อปซีกูเหี้ย โอ้ ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คุณน็อตได้มาเท่าไหร่ครับ
30ครับ
เดี๋ยวติดตามนะครับดูพูดเดี๋ยวคำนะครับ
<laughs> ไอเติ้ลมันพูดมากนะครับ double 12ให้มันลูกเต๋ามึงเอ๋ยยังอะ
นะครับลูกสาว
เนี่ยมันโหดจริงครับไอเติ้ล
ผมกินกางเกงแดงครับ
เฮ้อ โอ้สร้างผิดอันแล้ว
อันนะครับตรงนี้แหละ ก็กูก็ไม่อยากได้ของนี้ครับ
ต่อให้มันสร้างเท่าไหร่ก็ไป เฮ้ยตัวไอเติ้ลมันโหดจังวะสร้างหลุมดำ
นะครับ
มาครับตาผมแล้วนะครับผม
ไม่ได้ใจชื่อกากนะครับที่พูดมากตัวนี้เป็นตัวเศษขยะครับเรามาเล่นกับคนนี้ครับ ดีครับดูของเขา
ตอนนี้ผมอาจจะแพ้คุณเต้นก็ได้เพราะเขามาจัดหนักมากเลยนะครับ
อุ้ยตัวนี้โหดครับอันนี้โหด คนนี้ไม่นั่งอยู่ในป่ามาครับทำอะไรไม่รู้
แอคที่หมายครับไอเต้น
อันนี้โหดนะครับใครได้ก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ได้ความดีนะอันนี้ก็ดีนะครับอันนี้ก็ดีป้องกันไปอยู่แต่เนี้ยเอา มันเท่หน่อยก็ยิงไปเอากันเท่ครับ
โอ้โหเรียบร้อยจบ <laughs> double เยอะเกิน
นะครับเขาเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่เรื่องพี่เขาเนี่ยเก่งมาก
<laughs> ไอเติ้ลมึงชักจะพูดมากนะเว้ย
นะครับใครพูดได้อย่าติดตามเลย
ตีนกูเนี่ยเฮ้ยยังโหดอ่ะ
จริงๆแดงครับ
ไปไหนอ่ะ หาผมนะครับ หลังจากติดคุกมาตั้งนานนะครับ7 ปีครับ
นอนโตอยู่กองครับ
โอยโตครับ
บอกแล้วอย่าไปติดตามเลย
ติดตามผมดีกว่าติดตามไอเติ้ลนะครับ
ไม่แก่ครับ
ทำไมเสียงกูช้าจังวะ
ลุง
ปล่อยเติ้ลมาก่อนกูอีก เฮ้ยอะไร
นะครับออกเลย ขอเป็นหลุมดำ ไม่ออก ออกเดิม
เฮ้ย อย่านะ อ้าว มึงตกเองกูไม่รู้นะเติ้ล
กูก็ไม่ติดตามกูได้ตอนใต้
ปฏิโทโทถางเล่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ ตัวนี้ก็เด้งกันครับดูนี่ครับโอ้โหเห็นไหมมันเด้ง
เล่นเยอะมาก 10M นะครับตกไปไม่เหลือซากนะครับผมนี่แหละไม่เหลือซาก
ตกตามสบายครับ
<laughs> เฮ้ยแม่เหล็กก็ดีนะเต้น
ไม่รู้ผมจะดูใคร
อย่าให้ผมเขย่าเลยครับผมไม่อยากทำร้ายจิตใจคุณเต้น
พ่อแม่ขยะครับขยะไม่เป็น
เขย่าเป็นแต่ไม่อยาก เห็นมันไม่ใช่แลนด์มาร์กก็เลยไม่เขย่า
ครับอ๋อ
ความคิดผมฉลาดไหมครับคุณเต้น นี่ครับ คนเทพครับผม เอามาเลยครับ เฮ้ย
ผมคนจริงนะครับแล้วคนปลอม
เฮ้ยทำได้ไงวะ ไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วครับให้เขย่าไม่เขย่า
เฮ้ยแม่งทำได้ไงวะ กูยังงงอยู่เลย
ผม ก็บอกผมคนจริงผมไม่ใช่คนปลอม
เดี๋ยว
คือผมเลือกระเบิดนะครับ หรือจะเอาครับผมจะเอา
กูไม่เอาไอ้สัส
ไม่ใช่ว่าคุณน็อตจะโดดไปหาใครนะครับ
กูไม่ให้ ไอ้สัส
นะครับน้อยเขา
กูดูตรงนี้ก็ได้
ของจริงกระทิงแดงครับ
กูดูตรงนี้ก็ได้
ผมไม่อยากว่าเขย่าสำเร็จนะครับแต่ไม่อยากเขย่าสงสารเขาเลยเห็นหน้าตาเขาเออ นะครับ ตอนนี้
กูไม่รู้จะดูดใครละ
<laughs> ตอนนี้เขากำลังนะครับ
double 6หน่อย double 8
นะแต่เป็นแปดเดี๋ยวผมไปซื้อครับ
กูไม่ให้ซื้อ
บ้านผมรวยอยู่นะครับ
double 3
เริ่มหายไป1,999 ปีครับถุย
แม่งลงโคตรเยอะเลยตังกู
หายไปเป็นเดือนแล้วครับโอ้โห
ตังไอเติ้ลแม่งเยอะจังวะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เนื่องจากติดมอเตอร์ไซค์ครับ
ตรงกูก็ยังดีนะเติ้ล
อย่าหวังอย่าหวัง
double 2มันแพงเกินละ มันเริ่มแพงแล้วนะ
นะครับคนนั้นก็จะชนะนะครับ
เฮ้ยแม่ง double เยอะจังวะไอ้เหี้ย อีกรอบหนึ่งกูไม่เหลือซาก
เนี่ยคุณนั้นโหดมากครับ ไปอย่าลืมกดซับช่องเขาด้วยนะ
นี่แพ้ก่อน อย่าลืมกด sub ช่องไอเติ้ลด้วยนะครับชื่อว่าอะไรวะลืมละ ได้นะมาซื้อ
นะครับ
นี่ครับเราต้องไปไกลๆนะครับไม่งั้นเราจะเสร็จไอเติ้ลนะครับผม เพราะตังค์เขาเริ่มน้อยแล้ว นี่ ต้องเจอ ผมขอ double อ้าว <laughs> ไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ทำได้ไงวะ โกงกูอ่ะ นี่เจอป้องกันหน่อย double 10 double เยอะไม่ดีนะเต้น
ดีเดี๋ยวมันเยอะดี
เฮ้ยก็ double เยอะเลยเหรอ
หรือว่าเยอะก็ขึ้นเครื่องบินนะครับ
double 12ครับผมขอร้องไม่งั้นผมตาย
น่าจะให้มา11นะครับ
เฮ้ยระเบิดดีกว่า ไม่ปล่อยให้เต้นไปไหน
แค่ ตาเดียวก็รอดไป5 นาทีนะ6 นาทีนะครับ
ผมไม่ยอมหรอก
ผมให้ไปเข้าไปฟรีสงสารเขา
เออให้ตังค์กูมั่งเต้น
ครับให้ครับเดี๋ยวให้ครับ
double 12ทำไมมันแหลกครับ ไม่นะ ไอ้บ้าเอ้ย
งั้นคุณน็อตคิดจะตัดสินใจยังไงนะครับผมไปไม่ได้ครับจะระเบิดอยู่
เออกูลืมว่ะ
อือ
ติดระเบิดตัวเอง
โง่ครับเขาโง่
ไม่เสีย
เนี่ยครับคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาครับผม
แจ็คว่าวเลี้ยงสองครั้ง
<laughs> ฟังหลุมดำ
หลุมดำนะอย่างแรก เอ้ยมาไอ้น็อตไอ้คิดจบคลิปเลยยังไง ฮะนี่คิดจะจบคลิปเลยเหรอ
ผมคิดจะจบเร็วเงี้ยนะ
ครับโอ้โห
คนอย่างผมมันต้องเร็วๆครับผม
รั่วครับเขาโหด อย่าเตะนะครับโอ้โห อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยครับแค่อ่อนเซิร์ฟให้เขาครับ อ่ะเอาหมดนี้
มาต่อไปเล่นทีมกัน
เดี๋ยววนเนาะ
เล่นทีมเถอะ
ไม่ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้มันก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา เป็นไอตัวอะไรไม่รู้อะพาลาดินอะไรสักอย่างโอดินหรือพาลาดินไม่รู้จำไม่ได้
เดี๋ยวบูมไปทิ้งกู
มาเรามาสุ่มกันนะครับ
โอเคนะครับ
ต้องได้ตัวดีโอ้โห
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องคุณน็อตนะครับอย่าติดตามช่องคุณน็อตอย่างเดียวนะติดตามช่องผมด้วยอย่าลืมนะครับไปก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเรียกพระครับบ๊ายบาย ลาก่อนสวัสดีครับ
เหลือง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 อะ
นะครับผมกลับสวัสดีไว้จะไปนะครับ อ่ะคลิปลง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 คลิป
เต้นอย่าเลย เดี๋ยวไปนึง
แปะทีคลิป
รีวิว
ไม่ตรงเลยไว้ลงคลิป
เฮ้ยมันหายไหนแล้ววะ สีน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่สีทองอ่ะ <laughs> เพื่อนไม่มีวันรู้จบ <laughs> เฮ้ยเอา รู้จบ เต้นอย่าดูคลิปโป๊ นะครับเราได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มึงอย่าพูดมากเลยน็อต
เอาอย่าพูดมา
ลิงก์ไม่แปะลิงก์ท่านเลยดีไม่เอาเลย
ตัด มาฮะเรามาต่อกันเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ไม่เคยได้ของดีอะไรเลย <laughs> คลิปเลย
ตลกตลก
โอ้โห ดูดิ โกงมันโกงผมอะ ทำไงดี ผมต้องแก้แค้นโดยการเอาเพชร10เพชร ก็เปิดจี้ข้างล่าง อุ้ย S S S เย้ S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  โอ้โห รู้งี้กูไม่อยากจะได้เลย ของส้นเตียนมาก ก็ต้องขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะฮะ ต้องขอขอบคุณคุณเติ้ลมากเลยนะที่มาเล่นกับเราในวันนี้นะและอย่าลืมกดติดตามช่องเขานะด้วยนะครับ ชื่อว่าเติ้ลทีวี Channel นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องผมนะฮะ ก็สำหรับนี้ <laughs> แล้ววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ